ชาวสปป.ลาวเริ่มพากันทำใจ แล้วหันมาพึ่งพาประเทศไทยอย่างเต็มที่ หลังสภาพเศรษฐกิจนับวันยิ่งตกต่ำหมดทางแก้ไข จนทำให้ประชาชนถึงขั้นหมดความหวัง หันมาทำบัตรเพื่อเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย เพื่ออนาคตที่สดใส ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งสื่อ YouTube ของสปป.ลาวช่องหนึ่งนะครับเขาได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับปัญหาสภาพเศรษฐกิจของประเทศลาวที่ปัจจุบันนับวันยิ่งตกต่ำจนส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนสปป.ลาวแอดมินก็เลยไปหาข้อมูลความคิดเห็นของพี่น้องสปป.ลาวที่ได้กล่าวถึงปัญหาปากท้องของประเทศลาวมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับสื่อ YouTube ช่องหนึ่งของสปป.ลาวได้กล่าวว่าสภาพเศรษฐกิจของสปป.ลาวกับการอ่อนค่าของเงินกีบลาวที่ต้องรายงานอัปเดตในแต่ละวันเพราะปัญหาสภาพเศรษฐกิจของประเทศลาวในตอนนี้ค่อนข้างตกต่ำไม่หยุดนิ่งนับวันยิ่งร้ายแรงโดยเฉพาะค่าเงินกีบลาวที่กำลังอ่อนค่ากับสกุลเงินอื่นปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อพี่น้องสปป.ลาวที่กำลังดำรงชีวิตภายในประเทศเนื่องจากชาวลาวต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีวิตแต่สุดท้ายจำนวนเงินที่ได้มาไม่ว่าจะมากหรือน้อยแต่มีคุณค่าน้อยลงประสิทธิภาพการจับจ่ายซื้อสิ่งของเครื่องใช้ลดลงทุกวันเพราะสินค้าต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นั้นได้นำเข้ามาจากประเทศไทยเกือบทั้งหมดจนทำให้คนลาวต้องลำบากในการหาเงินและคนส่วนใหญ่มีความต้องการเงินบาทมากกว่าเงินกีบสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีชาวลาวได้มาโพสต์ระบายความรู้สึกถึงสภาพเศรษฐกิจและมีความสนใจอยากมาทำงานที่ประเทศไทยมีการโพสต์โต้ตอบกันบางคนบอกว่าเห็นค่าเงินฟุ้งกระจายจะไปทำงานที่ประเทศไทยดีกว่าไหมอีกบางคนบอกว่าจะมาหางานทำที่ไทยเหมือนเพื่อนๆดีกว่าไหมเพราะค่าเงินบาทสูงอยู่ที่ลาวค่าเงินสู้ไม่ไหวแล้วซื้อของก็เป็นค่าเงินบาทหมดขึ้นราคามากก็สงสารลูกค้าถ้าไม่ขึ้นเลยก็สงสารตัวเองเหนื่อยสุดๆกับค่าเงินแบบนี้ขึ้นทุกวันบางคนก็แสดงความคิดเห็นว่าอยากไปทำงานที่ไทยจังแล้วก็มีคนลาวที่ทำงานที่ประเทศไทยได้เข้ามาตอบกลับว่ามาเลยมาอยู่ที่ไทยสะดวกสบายมากไม่มีที่เก็บเงินแล้วได้เยอะเกินไปและพร้อมกับอวดสลิปเงินเดือนของตนจนทำให้เจ้าของโพสต์ถึงกับอิจฉาต่อแรงงานดังกล่าวในขณะเดียวกันมีคนลาวจำนวนมากที่ต้องเผชิญกับปัญหาอัตราเงินเฟ้อกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้มายาวนานจนเคยชินและทำใจได้ว่าประเทศลาวไม่มีความสามารถกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จึงทำให้คนลาวบางส่วนหมดทางเลือกเหลือเพียงการเดินทางออกนอกประเทศเพื่อหาชีวิตใหม่ที่มีคุณภาพในที่ที่มีเศรษฐกิจที่ดีกว่าสปป.ลาวและจุดหมายปลายทางที่ชาวลาวสนใจนั่นก็คือประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านที่มีวัฒนธรรมประเพณีใกล้เคียงกันและภาษาก็คล้ายกันแถมเงินบาทไทยกำลังเป็นที่ต้องการของคนลาวเพราะเงินบาทกำลังแข็งค่าและด้วยเหตุนี้ทำให้คนลาวจำนวนมหาศาลแห่กันมาทำหนังสือผ่านแดนพาสปอร์ตอยู่ที่กรมการต่างประเทศแต่ถึงอย่างไรก็ตามการทำบัตรผ่านแดนนั้นจำเป็นต้องใช้เงินมหาศาลทำให้มีชาวลาวบางส่วนต้องลักลอบเดินทางเข้ามาที่ไทยอย่างผิดกฎหมายและด้วยเหตุนี้ทำให้กระทรวงแรงงานและสวัสดิการได้ออกมาตักเตือนประชาชนลาวที่กำลังแห่ไปหางานทำให้เดินทางอย่างถูกต้องจากปัญหาดังกล่าวก็มีชาวลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาซึ่งบางส่วนบอกว่าจะไม่แก้ไขอะไรเลยเหรอทำไมปล่อยให้ค่าเงินสูงขึ้นทุกวัน คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเห็นค่าเงินแล้วอยากไปเป็นกะหรี่อยู่ที่ไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเตรียมตัวหนีแล้วเราแต่ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนค่าเงินสูงขึ้นขนาดนี้ครั้งนี้คงแก้ไขไม่ได้แล้วลาวจะกลายเป็นศรีลังกา2อย่างแน่นอนหนักใจแทน ความคิดเห็นคนต่อมากล่าวว่าแต่ก่อน 4,000 บาทต่อล้านกีบต้องลุ้น 1,000 บาทต่อพันกีบถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรจนไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร คอมเมนต์ถัดมาครับได้กล่าวว่าอวสานเงินกีบลาวใกล้จะล้มละลายแน่นอนถ้ายังเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชมเชยหน่อยเพื่อนๆอยู่เฉยๆทำไม ความคิดเห็นถัดมาครับได้บอกว่าชมเชยให้เงินกีบลาวอ่อนค่าก็ทำต่อไปแต่ยังไงก็อย่าให้ถึงขั้นที่ประเทศลาวต้องล้มละลาย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนนี้จะได้ไปเป็นขี้ข้าอยู่ที่ไทยแล้วขอชื่นชมอย่างสุดซึ้ง ความคิดเห็นถัดมาได้บอกว่าดีแล้วที่ประเทศไทยยังคงรับแรงงานจากประเทศลาว คอมเมนต์ต่อมาครับขอบคุณที่มีประเทศไทยช่วยแรงงานลาวมีเงินมีข้าวกินส่วนใครที่ยังอยู่ลาวก็ทนใช้เวรใช้กรรมกันต่อไป ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าทำงานอยู่ที่ลาวพอได้กินไปวันๆไม่มีเก็บแต่ไปทำงานที่ต่างประเทศได้เยอะกว่านี้มาก ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่างงว่าค่าเงินสูงขึ้นทุกวันราคาสินค้าก็ขึ้นตามแต่ทำไมเงินเดือนถึงไม่ขึ้นถ้ายังเป็นแบบนี้ตายแน่ๆความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าเสนอให้รัฐบาลลาวใช้เงินตราต่างประเทศทุกวันนี้ซื้อสิ่งของล้วนเป็นเงินตราจากต่างประเทศหมดแล้วเงินเดือนของแรงงานก็ควรที่จะจ่ายเป็นเงินตราความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่าเสียดายจังยังไม่มีผัวเลย คนถัดมาครับได้บอกว่าไม่น่าเชื่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบอ่อนแอลงทุกวันสกุลเงินจะลดลงได้อย่างไรฉันไม่เข้าใจมันเลย ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณต่อพรรคและรัฐบาลที่ทุ่มเทความพยายามและพระปรีชาสามารถอันเฉียบแหลมของพระองค์ที่ฉายแววความเหน็ดเหนื่อยในการดูแลและแก้ไขปัญหาของชาวลาวของเราให้อยู่ดีกินดีอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมาโดยตลอดถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองจนสหรัฐตามไม่ทันยินดีด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นของพี่น้องสปป.ลาวที่มีต่อปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ จนทำให้ชาวลาวต้องสนใจอยากออกไปทำงานต่างประเทศ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ร่วมพูดคุยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ